การเปิดตัวแคมเปญเดนิมใหม่ของ Calvin Klein ได้มาพร้อมกับความร้อนแรงที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนักร้องหนุ่มที่เป็นที่รักของวง BTS Jung Kook ได้มาร่วมงานอีกครั้ง เพื่อเป็นผู้แสดงให้เห็นความสมบูรณ์แบบของแบรนด์ Calvin Klein ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ในการเปิดตัวแคมเปญล่าสุดนี้ Jung Kook ได้มาถ่ายทอดความร้อนแรงของตัวเองในเมืองนิวยอร์กที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความหม่นหม่นและเสียงเพลง Block Rockin' Beats ของ The Chemical Brothers ที่ตอกย้ำเอกลักษณ์แฟชั่นเดนิมของ Calvin Klein ที่แฝงกลิ่นอายยุค 90s อย่างสมบูรณ์แบบ แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณอาจจะพลาดไป Calvin Klein ได้นำเสนอไอเทมหลักที่สวมใส่ได้จริงในแคมเปญนี้ อาทิกางเกงยีนคาร์เพนเตอร์ กางเกงยีนเบลทรงหลวมเอวต่ำ และกางเกงยีนทรงตรงทั้งหมดนี้มีโทนสีวอชระดับพรีเมียม ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจจากชุดทำงาน และยังมีชุดฟูลเดนิม และแจ็คเก็ตหนังแต่งขนแกะสะท้อนตัวตน และสไตล์ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Jung Kook ได้อย่างไร้ที่ติ Jung Kook ได้แสดงให้เห็นความรักและความเชื่อมั่นในทางการของตัวเองต่อแบรนด์ Calvin Klein ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งแกร่ง และเขาก็ได้พูดถึงความตื่นเต้นในการเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ ซึ่งเป็นการกลับมาเป็นผู้แสดงให้เห็นความสมบูรณ์แบบของแบรนด์อีกครั้ง ผมรู้ว่าแฟนๆ รอคอยการกลับมาครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ และรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาใส่เดนิมสุดไอคอนิกของแบรนด์อีกครั้ง บรรยากาศในการถ่ายทำกับ Calvin Klein มักเต็มไปด้วยพลังเสมอ และการถ่ายทำในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นแคมเปญนี้เผยแพร่ออกไปให้ทุกคนได้ชม Jung Kook แคมเปญนี้ได้ถูกถ่ายทำโดยช่างภาพชื่อดัง Mert Alas ที่เป็นเหมือนการเฉลิมฉลองความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่าง Jung Kook และ Calvin Klein ซึ่งเป็นความร่วมมือที่ได้รับความสนใจมากจากแฟนๆ และคนรักแฟชั่นในทั่วโลก คุณคิดว่าการเปิดตัวแคมเปญนี้จะสร้างความสำเร็จให้กับ Calvin Klein อย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปิดตัวแคมเปญแบบนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นในการค้นหาความจริงด้วยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ